นะนั่นไงโอ้มาอีกแล้ว epic ชิวๆอะครับ มาต้องได้แหละ อุตส่าห์ลงทุนเสียเพชรตั้งขนาดนี้ฮะ3,000นะเน้นๆนะ3,000โอ้2ตัวเน้นๆเช่นกันเกมนี้แจ้งเกิด เจ้าชายตู้เลดด้วย สวัสดีครับพบกับผม Easy Eartho ครับผมก็มาอยู่กันในสภาพเพิ่งตื่นนอนเลยครับผมเนื่องจากว่าอยากเปิดกาชามากครับผมสำหรับเกม Cookie Run Kingdom ภาคเปลวไฟแห่งภาคีครับผม แหมกูนึกว่าอยู่แฮร์รี่พอตเตอร์เมื่อวันก่อนคืออัพ patch มาแล้ว patch นี้คือแบบโอ้โหอยากเล่นมากๆตัวใหม่เข้า2ตัวคุกกี้รสชูครีมกับคุกกี้รสลาเต้คือแบบโอ้โหจะมาเปิดกาชาจะมาสุ่มเกลือให้ได้แต่แม่งเซิร์ฟแม่งล่มไอสัตว์ กูแบบจะลงแดงแล้วอะคือแบบ ตอนแรกคือเข้าไปได้ละเข้าไปโอ้โห patch ใหม่มาแล้วโคตรดีใจรอมาตั้งนานกดเข้าไปเก็บของเก็บของสภาพแบบกลิ่นมันเริ่มมาละทำไมเซิร์ฟเวอร์มัน lag ๆวะปึ๊บล่มต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตากูเลยเฮียแบบ มึงเอาอีกอะกูว่าละมันเริ่มตุ่ๆตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์แม่ง lag ละปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไป เป็นระยะเวลาข้ามวันข้ามคืนก็ไม่ขนาดนั้นคือประมาณสัก 2-3 ทุ่มเริ่มกลับมาเข้าเกมได้ละตามที่ประกาศไว้กดเข้าไปปุ๊บ ขณะนี้ผู้เล่น มีจำนวนมากเกินไปฮะโอ้โหเข้าซื้อไม่ได้คนเยอะเกิน รอไปอีกรอไปอีก บางคนก็แบบเล่นได้แล้วก็ถือว่าโชคดีไปแต่กูยังเข้าไม่ได้ไงไอ้สัตว์ นั่นไงเฮียกำหมัดไปอีกหนึ่งดอกโอ้โหก็จะเข้าได้เกือบประมาณเกือบเที่ยงคืนนะทุกคน โอ้โหกดเข้าไปก็คือแบบ ทำของรับของอะไรเรียบร้อยแค่นั้นยังไม่เปิดกาชาไม่มีอารมณ์ละมันดึกแล้วเดี๋ยว ข้างห้องแบบหาว่ากูเสียงดังอีกไอ้เหี้ย ก็เลยต้องตื่นมาเปิดตอนเช้าอย่างนี้เช้าเช้าเลยน้ำก็ยังไม่ได้อาบไอ้เหี้ย บอกเลยว่ากำหมัดจัดๆนะฮะ โอเคก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเฮียบ่นกันมาพอสมควรละมาเลยตอนนี้มี 42,000 เพชรนะฮะแล้วก็มี นี่ตัวสุ่มอีกอย่างละ20กว่าจัดไปแต่ว่า ยังไม่รีบเอาสมบัติก่อนสมบัติก่อนมาจัดไปสักอันหนึ่ง เบาๆก่อนเบาๆก่อน เฮ้ยไม่เบาอ่ะไม่เบาอ่ะ มา ฮึบอีกสักอันดิ เบาๆเบาๆไปเนี่ยลางแบบเริ่มมาแล้วมันต้องได้แหละปกติก่อนจัดไป10 โล ใบฟรีไปเลย อันแรกก็ epic แล้วครับอ๋อสวัสดีครับมาครับมาเราเปิดออร่าแห่งความรักขอหัวใจแบบเน้นๆเอาสัก10ตัว10ตัว epic อ่ะโอ้มา1ตัวอย่างน้อยอ่ะจัดไป ก็ไปเดี๋ยวครับบอกเลยทีเดียวออกครั้งเดียวของฟรีด้วย ดูไว้ดูไว้ วันนี้พี่จะไม่เกลือครับวันนี้ต้องได้ฮะลาเต้ฮะลาเต้มา จัดไปดีชิวๆยังไม่รีบ กาหารมาตัวไหนต่อ epic ลาเต้ออก ต้องออกแล้ว โอ้ยชะเอม ตัวนี้บอกเลย หาแบบมาตั้งนานไม่ได้ต้องเก็บเศษเลขเอาพอเม่งไม่อยากได้ละออกนะแต่ไม่เป็นไรเก็บ1ดาวอะชิวๆโอเคครั้งแรกก็ epic อะครับน้องๆนี่ถือว่าดวงดีอยู่นะเนี่ย แต่ยังก่อนต้องรอดูต่อไปว่าเราจะได้ลาเต้หรือเปล่าก็ต้องได้สิว่าดองมาขนาดนี้ จัดไปต่อดิ เอ้ย2รอบติดแล้วครับโอ้โห ดวงนี่แบบสุดๆนะฮะ โอ้ไปอีกแล้วมาหัวใจวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งระเบิดเป็นออร่าแห่งความรักจัดไปดี นี่1ตัวยังดีมา epic ตัวนี้ตัวอะไรลาเต้มาลาเต้มาน้องๆมา มันต้องมาแล้ว ขนาดนี้ ลาเต้ไม่ได้เอายาไปก่อนแล้วกันเอาเป็นเอสเปรสโซ่แทนเข้มข้นเหมือนกัน ก็ดีไหม เอสเปรสโซ่นี่คือแบบเปิดหานานๆเหมือนกันนะเนี่ยยังไม่3ดาวเลยปัจจุบันก็คือ2ดาวอยู่นะตั้งแต่เปิดเกมมา โอเคโห epic 2รอบติดนะครับดวงโคตรมาวันนี้ต้องได้ละลาเต้สัก ดาว2ดาวไปเลยถ้ามาขนาดนี้ไหนๆก็ดองไว้ละเอาให้หมดเลยแล้วกันจัดไป4ชิ้นก็เอา ไอ้ skip ไปเลย skip ไปน้องๆพ่อมด skip รัวๆนะสำรวจ โอเค มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วครับตู้ raid นะฮะมาแล้วตู้ raid คุกกี้ลาเต้ต้องออกแล้วแหละ จัดไปก่อนที่ใบฟรี เอ้ยไอ้เหี้ยเปิด raid ปุ๊บเกลือแดกเลยสัตว์นั่นไงตาแดงชัดเจนเกลือ เกลือไม่พอกูจะเป็นโรคตาแดงด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งวับเลยเหี้ย เอ้ย skip ไป ดูสิ เกลือแม้แต่เศษมันยังไม่ให้ epic ว่าดวงมันน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย จัดไปดีจัดไปดี ไม่ดวงไม่หมดเมื่อกี้ลองเชิงอันเนี้ยของจริงครับน้องๆมันต้องออกแล้วว่ะมันต้องมาแล้ว ดูที่กี่ตัว1ตัว ไปดีครับลาเต้ โอ้ มาแล้วรวบรวมพลังแห่งจักรวาลระเบิดออกมาเป็นคุกกี้ กล้าหาญ แล้วก็เป็นนางฟ้า เอามาแล้ว ดูไว้ครับดูไว้มันต้องออกแล้วแหละลาเต้มา โอ้ยทับทิมอะไรวะเนี่ย เหมือนวันนี้เป็นวันรวมญาติตัวที่เคยอยากได้แล้วมันเปิดไม่ได้พอมาเปิดในแพทใหม่เสือกออกรัวๆคืออะไรกันครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเก็บเศษแรกเอานะฮะ คิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละ คิดไปดิ อย่างน้อยก็มีเศษลาเต้อยู่2เศษ ออกมาให้ดีใจเล่นๆนิดนึงว่าอย่างน้อยก็ยังมีตัวตนอยู่ในตู้นะ1ใบฟรีจัดไปที่ให้หมดเลย ออกเปล่า ไม่ออกหรอก มาก่อนที่จะไปเปิดแบบคริสตัลนะแบบเจ็บตัวแบบเน้นๆของจริงนะ ก็สำหรับท่านที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เลื่อนผ่านเจอคลิปนี้ครับผมของ Easy Eartho อ่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไปลุยกันเลยอ่ะมานะ นั่นไงโอ้มาอีกแล้ว epic ชิวๆอะครับ มาต้องได้แหละอุตส่าห์ลงทุนเสียเพชรตั้งขนาดนี้ฮะ 3,000 นะเน้นๆนะ 3,000 โอ้2ตัวเน้นๆเช่นกัน ไปเลย2ตัว2ตัวท้ายหรือเปล่าเป็นเลขหวยโอ้ยไม่ใช่นะฮะ มาแล้วพลังแห่งจักรวาลระเบิดเป็นออร่าแห่งความรักเผาผลาญพลังออกมาให้เป็นคุกกี้ลาเต้ อยากกินลาเต้จังเลยครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้วยังก่อนเอาเชอร์รี่ไปกินก่อนแล้วกัน <coughs> มากินลาเต้ช่างหอมหวานหอมหวานเหลือเกิน กูว่าไม่ใช่ละ ไอ้ โอ้มันม่วงแล้วไอ้เหี้ยมินช็อกโก้มือลั่นมาต่อเลยไอ้ซัดไหนว่าลาเต้ไม่เห็นมีเลย แต่มันม่วงก็ มาแล้ววันลงญาติแล้ววะ เป็นตัวที่ตามหาเหมือนกันกำลังเก็บเศษอยู่เป็นตัวสุดท้ายละของแพทก่อนที่ยังไม่ได้สคริปต์เลยแล้วกัน โอ้โหมาเป็นเศษนะครับ อย่างน้อยก็ยังมีตัวตนอยู่อะ ถึงไม่พูดมากอะไรเยอะก็กดต่อแล้วกันเพชรมีเยอะ กว่าใช้ไม่หมดโอ้โหมาพอหมดมาพอหมดนี้กูเกลืออีกแล้วเค็มอีกแล้วโอ้โหตาแดงตาแดง แหมตาแดงแล้วเกินนึกว่าเป็นโรคตาแดงนะโหตาแดงซะบ่อยฮะแม่มดของเรา สคริปต์เลยแล้วกัน <laughs> ตาแดงปุ๊บแม้แต่เศษก็ไม่ออกให้กูนะครับเยี่ยมไปเลย ต่อเลยครับหัวรออะไรแล้วมาตัวเดียวตัวเดียวก็เฟี้ยวได้ขอดิแบบเบิ่มๆอ่ะเอ้ย <laughs> ตาแดงอีกแล้วเล่นสักกูแสบตาเลยเอ้ยโอ้ skip อีกรอบดิครับ แหม่ อ่ะอย่างน้อยก็ยังมีเศษอยู่อะรอบนี้นี่ ดูสีผมพี่แบบ ผมจะแบบทำสีผมมาใหม่สีน้ำตาลเลยเนี่ยน้ำตาล ก็คือแบบ ให้มันเข้ากับซิงเกิลใหม่อะ CGM อะซิงเกิลเพลงซิงเกิล3อะซิงเกิลมารีอะ คือตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเหมือนเขาหรอกคือแบบก็คือทำตั้งแต่ก่อนที่เขาจะประกาศซิงเกิลอีกนะก็พอประกาศมาปุ๊บโอ้โหสีผมแบบสีน้ำตาลแบบพอดีเป๊ะเป็นแบบโชคชะตาไงพลังแห่งโชคชะตาเข้าใจไหมโชคชะตานี้พี่ต้องได้มันต้องได้โอ้โหเกลือไอ้ซัด ไม่เป็นไร มันเป็นพลังแห่งโชคชะตาเว้ย โอ้โหไหนว่าโชคชะตาแม้แต่เศษยังไม่เห็น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้แบบสีผมเหมือนแบบ CGM นะซิงเกิลใหม่นี่สีน้ำตาลเนี่ยเหมือนหมวกกับเหมือนหมวกของเจลาเต้สีน้ำตาลเหมือนกับเป๊ะเลยอ่ะส่วนหัวเหมือนกับเป๊ะเลยมันต้องได้แหละวันแห่งโชคชะตามันต้องได้ละคุกกี้ตัวนี้ มาดูกัน เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยรู้ว่าสีผมแม่งจะไม่มงคลอะไรไอ้เหี้ยพูดถึงปุ๊บเกลือ2รอบติดเลยไอ้เหี้ย โอ้โหเยี่ยมไปเลย อันนั่นไงก็ก้าวแรกไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ เหลืออีก9รอบแล้ว9รอบจัดไป9รอบสุดท้าย มาคนเดียวเฟี้ยวๆไม่เอาตาแดงนะขอวิงวิงอ่ะหัวใจรู้จักเปล่ามันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้แจก mini heart ให้เลยรักเลยอ่ะแม่มดรักเลยกี่ตัวไม่รู้ดูไม่ทันจัดไปต่อเลยแล้วกันต้องลาเต้ มันต้องออกกันแหละมาหน่อยเถอะรอมานานแล้วไอ้เหี้ย ทนรอปิดเซิร์ฟกว่าจะเปิดเซิร์ฟกว่าจะได้เปิดอะไรต่างๆแบบรอมานานมากเนี่ยตัวใหม่เนี่ย ขอให้กูได้สัมผัสเถอะมา ลดนมก่อนลดนมก่อนเศษมาก่อนเศษมาก่อนเศษมาแล้วตัวต้องตามมา อย่ามาแต่เศษเอาตัวมาด้วย มายังก่อนยังก่อนยังเบาๆอยู่อันนี้แหละมาดิลาเต้ ลาเต้รออาลาตอยเตไม่โทเต้ไอสัตว์เอสเปรสโซ่ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมลืมอัพแผ่นหรือเปล่าเนี่ยมันยังเป็น rate เอสเปรสโซ่หรือเปล่า ทำไมมันไม่ออกลาเต้วะเอสเปรสโซ่2รอบแล้วเนี่ย what the fuck อะไรนะครับเนี่ย โอ้โหยังเป็นเศษอยู่หมดแล้วแหละ ไหนกูดูอีกรอบที่มันเปลี่ยนมันใช่เปล่าเนี่ย เนี่ยมันก็เพิ่มเหรียญเนี่ย ทำไมกูไม่ได้ เหมือนอยู่ patch เก่าอยู่เลยเนี่ยหน้าเป็น patch ใหม่แต่เหมือนกูอยู่ patch เก่าแม่งเปิดได้เอพิโซด2รอบไหมเนี่ย พอหมดมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมึง เลิกจับหน้าจำผ่านได้แล้วไปได้แล้วพอหมดกูก็เก็บมึง5ดาวเนี่ยมึงยังจะมาหากูอีกเลยพอได้แล้วไม่เอา จะเอาตัวอื่นจะเอาตัวใหม่หรือเปล่า เฮ้ยมาเป็นเศษว่ามีแววเก็บเศษครบ20แน่ๆเลยอีก5เศษครับทุกคนอีก5เศษกูจะได้ลาเต้แล้วโคตรดีใจเลยเก็บเศษได้ลาเต้เฮียโคตรใช้ความพยายามอยากจะบอกไว้เลยครับ เกลือน่ะมีอยู่จริงนะดูไว้อะดูคลิปนี้ไว้เกลือแม่งมีอยู่จริงไอ้เฮียดูกันดิว่าเศษจะมาก่อนหรือตัวจะมาก่อน มาคนเดียวดูสิแจกหัวใจหรือเปล่า คนเดียวก็เฟี้ยวได้อะขอกล้าหาญมาตัวเดียวยังดีกว่าพ่อมด มาทำไมเยอะไม่รู้แต่ไม่ได้หาอะไรเลยกล้าหาตัวเดียวมา ดูสิพลังของฉันต้องออกมาให้ละลาเต้มาลาเต้ เดี๋ยวหน่อยพี่แบบหิวละลาเต้ตอนเช้านี้ยังไม่กินอะไรเลยตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนี่หว่าไม่เช้าละยังไม่ได้กินอะไรเลยอยากกินลาเต้เป็นมื้อแรกอยากจะได้ลองดื่มรสชาติของลาเต้ดู ขอสัมผัสหน่อยได้ลิ้มลองมาหน่อยมาหน่อย เป็นเศษจนมาแล้วไอ้18แล้วเนี่ย เอ้ยตัวมาก่อนเศษหรือเปล่าหรือเศษจะมาก่อนตัวดูกันลาเต้ออกมา ไอ้สัตว์ บอกว่าเกลือมากไปเขาเลยแบบผู้พัฒนาเห็นใจไงแบบอ่ะเกลือเยอะแล้วเดี๋ยวเค็มเป็นแบบเดี๋ยวเค็มตายเอาน้ำตาลไปกินแล้วกันน้ำตาลหิมะเพิ่มความหวานให้เล็กน้อยกูไม่ต้องการ จะเอาลาเต้ โอ้กูมาหมดแล้วแหละ18แล้วว่ารอบต่อไปถ้าเศษมาก็คือครบ20เศษได้ลาเต้โอ้โหโคตรจะดีใจเลยไอ้สัตว์ <laughs> เก็บเศษได้กูยังไม่เห็นมาเป็นตัวเป็นชิ้นเป็นอันเลยเยี่ยมยอดจริงๆเลย โอ้โหไปต่อดิคงต้องไปต่อโอเค2ตัวมาเป็นคู่มาเป็นคู่ขอลาเต้2ตัวเลยแล้วกัน มาหัวใจก็มาเป็นคู่ดวงตา2คู่นี้เป็นรูปหัวใจ2คู่ไงวะต้องคู่เดียวสิวะเออไม่รู้แหละกี่ตัวก็ดูไม่ทันไม่สนแล้วเอามาขอแบบลาเต้2ตัวไหนๆก็มาเป็นคู่แล้วคุกกี้เออมาเลย ค่อยๆมา ปึ้งลาเต้เปล่า ไอสัตว์เรือซองเศษขนาดเศษมึงยังให้กูแค่หนึ่งไอ้เหี้ยมึงจะเอายังไงกับกูไอ้สัตว์เจอกัน มาเจอกันลาเต้ว่าเปิดมาดิเรียกชื่อมึงเป็นร้อยรอบในคลิปเนี่ย เอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยฟองนมนุ่มกูได้กินลาเต้สักทีไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหเหี้ยกว่าจะมาน้ำตาจะไหลคือแบบแกงกันจนวินาทีสุดท้ายเหลือ2เศษให้กูเศษเดียวแล้วสุดท้ายกูก็ได้มาจนได้ ต่อให้กูเปิดได้อีกเศษหนึ่งกูยังไงกูก็ได้ลาเต้อยู่ดีซึ่งจะเปิดได้เศษหรือเปิดได้ตัวไม่ต่างกันเลยเว้ยไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหล ไหนๆก็ได้หนึ่งตัวก่อนจะไปโปรโมทหน่อยกัน เนี่ยพูดถึง CGA มาวันที่18เนี่ย18เนี่ยหนังเข้าเฮ้าเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องแต่กูโดนเกมแกล้งแล้วไอ้เหี้ยบอกเลยว่าหนังดีไม่ใช่แค่ member แต่แบบเนื้อหาการแกงด้วยแบบสุดยอดกูถือว่าโปรโมทแต่กูไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆอยากให้คนแบบไปดูบ้าง ชักชวนเฉยๆ แบบไม่มีหนังเรื่องไหนเรื่องอะไรดูเดือนนี้ก็ไปดูกันได้นะครับผมเฮาเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้อง มากันต่อเลยกัน พูดถึงการแกงจะโดนแกงไหมโอ้ไม่แกงว่ะรอบนี้3ตัว epic เน้นๆลาเต้สักตัวดิมาดิ ขอสิ ขอ epic มากกว่า2ตัวมากกว่า1ตัวโอ้แต่ให้กูตัวเดียวอีกแล้ว ชึบจะให้เศษแม่งยังเป็นเศษเอสเปรสโซ่ยังแกล้งกูไม่เลิกเยี่ยมไปเลย1เศษจริงๆครับ1เศษเอสเปรสโซ่ไอ้สัตว์ดูสิ เฮ้ย ได้สักทีลาเต้อีกตัว ได้เป็น2ดาวละเอ้ยไม่ใช่2ดาว1ดาวดิวะ มันต้องมาอีกตัวหนึ่ง มาอีกสักตัวที่ลาเต้ขอแบบเน้นๆน่ะ เน้นๆดิ เฮ้ย นั่นไงโอ้โหมันมาแล้วมันต้องมาให้สุดครับทุกคนดูไว้ดูไว้ มาเอาจนได้ โหเรียบร้อยแหมตอนแรกแบบเกลือมาเกลือแกงกูเล่นมาแต่เศษสุดท้ายตัวแม่งออกรัวๆโอ้โหบอกเลยเทพเจ้าแห่งความเกลือออกไปจากชีวิตกูแล้วฮะ แหมเหลือ 12,000 เพชรว่ะปิดคลิปเลยดีไหมทุกคน แต่ไม่ได้ว่ะมาขนาดนี้อะเอาให้สุดเลยแล้วกันโอ้ลาเต้สัก10ตัวจัดไป เอาให้สุดนะให้สุดดองมาขนาดนี้แล้วเน้นๆนะครับน้องๆเน้นๆ คำว่าเกลือไม่รู้จักครับสะกดไม่เป็นนะรู้จักแต่ลาเต้สะกดอย่างเดียวรออาราตอเอเตไม่ถูกเต้ครับไปดีครับ กด skip ให้เลยยังไงมันก็ออกมา นี่มาเป็นเศษแล้วกด skip เลย เอาเฮียได้รถเห็ดโอ้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีเศษออกมา มาเป็นคู่ ดวงตาขอหัวใจด้วยโอ้ตาแดงฉ่ำ ไม่มีออร่าแห่งความรักเหลือเลยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร skip ไปก่อนแล้วกัน โอ้โหเหี้ยกูว่าเริ่มแห้งแล้วไม่น่าโม้เหี้ยเลยกูว่าแห้งแล้ว มาดี มันต้องมาอย่างนี้ต้องอย่างนี้ รอบนี้นี่ขอสัก 2-3 ตัวหน่อยดิเอาให้มันชื่นใจซะหน่อย ยังมาตัวเดียวอยู่ยังกักอะไรกันขนาดนี้ ไปกัน เนี่ยลาเต้ตัวที่3มันต้องมาแหละ คลิปนี้คือแบบเรียกชื่อลาเต้แบบพันครั้งได้ครับทุกคน มาเป็นเศษเป็นเศษ เสียใจเหลือๆถ้าเธอยังคนเผื่อเอาไว้นะฮะ เพลงเก่าเหลือเกิน นะ มา อัศวิน อัศวินแล้วไงต่อลาเต้เอามาด้วยดิขอแบบเน้นๆลาเต้ ลาเต้ออกมาหยดน้ำปิ้ง ยังไงอะครับต้องมาอีกตัวแล้วว่ะ3ตัวครับคลิปนี้3ตัวเยี่ยมไปเลย โอ้ยชิวๆอะครับบอกแล้วมันเป็นตัวแห่งโชคชะตาอุตส่าห์ทำผมเนี่ยสีน้ำตาลด้วยเนี่ยบอกสีน้ำตาลเข้ากันได้บอกแล้วฮะมารอบสุดท้ายแล้วขอแบบชื่นใจหน่อยมาอีกสักตัว2ตัวจะเป็นไรไปลาเต้จับไปดิครับอย่าให้เสียโอ้ไม่รออะไรแล้ว รอสุดท้ายมันก็ต้องมาดิครับ โอ้โหแบบโคตรสุดจัด สมแล้วที่กูแบบรอคอยมันเนิ่นนานกี่ตัว1ตัวโอเค1ตัวนั้นก็ขอลาเต้เหมือนเดิมแล้วกัน มันต้องสำลิดผลนี่มันต้องได้ บอกแล้วของมันต้องมีมันต้องโดน เฮ้ยมาเหรอตัวที่2ลาเต้อะ ไม่ต้องพูดเยอะมาหยดน้ำไอ้สัส นี่ เรียกผมว่าเจ้าชายแห่งตู้เลด พาม ผมเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์ฟุกหรือเปล่าโหเจ้าชายตู้เลดบอกเลยของจริงแต่ก่อนจะเป็นตู้เลดได้กูเกลือมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ต้องเป็นเทพเกลือก่อนถึงจะเป็นเจ้าชายตู้เลดได้หมดแล้วแหละหมดแล้วแหละ จบกันสักที โอ้โหคุ้มค่าครับวันนี้คุ้มค่าสมกับการรอคอย ดูไว้ครับคลิปนี้แจ้งเกิดเจ้าชายตู้เลดดูไว้ มา2ดาวโอ้โหเน้นๆนะ2ดาว ได้ไหมโอ้โห2ดาวเกือบ3ดาวด้วยนะ คุ้มค่าครับคุ้มค่าสมกับการรอคอยจริงๆโอเคแค่นี้ก็พอใจแล้วไอ้เหี้ยสำหรับสายฟรีฮะไม่ค่อยได้เติมเติมอย่างเดียวแล้วก็ Kingdom Pass เติมแค่นั้นแหละ โอเคครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากถึงคุกกี้กันคุกกี้รสชูครีมบอกเลยน้อง น้องต้องได้อะพี่ต้องได้น้องมาครอบครองนะบอกเลยนะฮะ ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนั้นน้อง ดูคลิปนี้ไว้นะน้องพี่ต้องเปิดหาน้องให้ได้แบบที่เปิดหากี้รสลาเต้ที่เป็นอาจารย์ของน้อง อาจารย์มาแล้วลูกศิษย์ก็ต้องตามมา ดูไว้น้องชูครีมพี่จะแบบเปย์ทุกอย่าง หาของที่แบบเท่าที่หามาได้มาเพื่อน้องฮะเปย์น้องให้เปิดได้ไม่ใช่แค่น้องฮะสมบัติใหม่กูก็จะเอาอะจะเอาให้หมดเลยของใหม่ๆนะ เก็บเรียบนะฮะบอกเลยรอดูกันคลิปสุ่มคบเพลิงคลิปหน้าเจอกันนะน้องเจอกันเลยพี่เล็งน้องไม่นานละ โอเคก็เมื่อฝากถึงคุกกี้เสร็จแล้วก็ขอฝากคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ